ลุงจ๋าหนูช่วยปิ้ง
แน่ใจนะ
ลองแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อน อืม วันนี้เราจะให้อายพาเราไปกิน ร้านเนี้ยอายเล่าให้เพชรฟังบ่อยมากว่าเฮ้ยพี่เพชรเราต้องมาถ่ายไก่บินไก่บิน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไก่บินมันคืออะไรนะคะ วันนี้ก็เลยให้อายพามาถึงที่เลย ตอนนี้อยู่ที่สัมมากรแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไปโดนนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงริมทะเลสาบจ้า คือวิวดีเวอร์หมู่บ้านนี้คือแบบของกินเยอะมากทุกคน ตรงข้ามทะเลสาบก็จะมีรถหนึ่งคันจอดอยู่ไกลๆ ผ้าใบสีน้ำเงินนี่เราเดินไปหาคุณลุงกัน สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นนานเลย
มาถ่ายมา
นี่สีจริงสีจริง
ว่าถ่ายไว้
<laughs>
ต้องรอหน่อยนะเนี่ย
รอเลยเหรอลุงรอนานเปล่า
รอนานไหมคะวันนี้
รอกี่โมงนะเพชร
คิวถึงกี่โมงนะคะ
บ่ายโมงยี่สิบ
บ่ายโมงยี่สิบนึกว่ามาเราจะได้กินเลย ยี่สิบไม้ค่ะ กินหมดเปล่าไม่รู้แต่รู้สึกว่าสั่งน้อยไม่ได้อะ <laughs> สรุปก็คืออ่อนแอก็แพ้ไปนะคะ ไก่บินสัมมากร ทุกคนไก่น่ากินมาก
ไม่เมื่อก่อนอ่ะต้องมายืนปิ้งเองไง
เอาเมื่อก่อนต้องยืนปิ้งเองเหรอ
ใช่สมมติถ้าเลิกเรียนอ่ะมันจะอยู่ซอยยี่สิบสาม
อ่า
ก็เดินออกมา
เหนียว
แล้วคนเยอะๆเต็มรถอย่างงี้ใช่ไหมลุงก็ปิ้งไม่ทันไง
เหนียวอย่างหนึ่ง
อ่า
ก็ต้องปิ้งเองแล้วก็จิ้มเองกินเองก็จ่ายตังค์เลย
อ่า กินเองจ่ายตังเอง ลุงมีหน้าที่เก็บตังค์อย่างเดียว ลุงจ๋าทำไมชื่อไก่บินจ๊ะ
ก็เด็กโรมินเนี่ยเขาคนตั้งชื่อให้
แล้วทำไมเห็นที่เห็นเป็นสีเหลืองๆนี่คือคุณลุงทาซอสหรือทา
ไม่ใช่มันเป็นผงกะหรี่อะ
อ๋อ เป็นผงกะหรี่ คุณลุงขายมากี่ปีแล้วอ่ะ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปี ลุงนี่คืออยู่คู่โรงเรียนเลยใช่ไหมคะ โรงเรียนที่ว่าคือโรงเรียนอะไรไอ
ปี
แต่ว่ามินเตรียมน้อม
ประมาณปี
น้องวินเตรียมน้อง
จ้า
คุณลุงบอกว่าโทรมาสั่งได้นะคะ ที่เบอร์อะไรคะคุณลุง
ศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่งสามเก้าสามแปดหก
ช่วยลุงปิ้งละกันระหว่างรอ ลุงจ๋าหนูช่วยปิ้ง
แน่ใจนะ
จริงๆต้องถามลุงอะว่าแน่ใจไหมให้เราช่วยปิ้ง คุณลุงมีตารางตรงนี้ด้วยทุกคนมาดู ตารางคิดคณิตคิดในใจนะคะ ใครจะสั่งกี่ไม้มีราคาเลย ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลข ได้แต่เหมือนฟังคุณลุงเล่าให้ฟังแต่ไม่ได้กินสักทีอะ
รอเลยชั่วโมงหนึ่ง
รอรอรออีกชั่วโมงหนึ่งไปคาเฟ่ก่อนไหมไม่ได้คิดว่าคลิปนี้จะมาทำแบบอ่อนแอก็แพ้ไปอะไรเลยนะ คิดว่ามาถึงได้กินแล้วก็ขึ้นรถไปคาเฟ่ <laughs> ไปคาเฟ่กันไหม
งั้นเดินไปคาเฟ่กัน
อ่าไปคาเฟ่กัน
เดินเดินไม่ได้นะ
ไม่เดิน
เอาเดินไม่ได้เหรอ
ไม่เดินคาเฟ่ที่อายเลือกคือไม่เดิน
เดินไม่ได้นะ นู่น
ถึงแล้วนะคะร้านคาเฟ่อยู่ไม่ไกลจากคุณลุงเลย ที่อันนี้ไงที่มันต้องกดให้เครื่องนี้มันเรียกว่าเครื่องอะไร
แฟร์เอสเปรสโซ่ครับ
แฟเออแฟร์เอสเปรสโซ่คือเราต้องใช้แล้วมันก็จะมีเหมือนบาร์ตรงเนี้ยว่าต้องเราจะต้องออกแรงจนถึงขีดอะกาแฟมันถึงจะลงมาแล้วมันหนักมากเลยเคยลองไม่สำเร็จ
แฟร์
สรุปคืออ่านชื่อร้านผิดขออภัย More Than Feeling Blue นะคะเราคิดว่าเขาอะน่าจะล้อกับคำว่า more than feeling blue blue ที่แปลว่าความเศร้าอะ B L U E ที่มันแปลว่าความเศร้าใช่ไหมเป็นแสลงของสีฟ้าแต่ว่าอันนี้
อ่า
B R E W ก็เป็นอีกความหมายหนึ่งรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบปากซอย ซี สาม นะคะ
แล้วบลูในในภาษากาแฟแปลว่าอะไร
แปลว่าชงอืม
อ่า
นุ่มดีทุกคนนุ่มดีแล้วก็ได้แบบความเข้มของเอสเปรสโซ่ด้านบนตื่นละมันดูแบบเข้มข้นอะ
ละมุนหวานหวานนุ่มๆมัน
อืม โอเคอยู่โอเคอยู่แต่ลืมเราไม่ได้บอกเขาว่าหวานน้อยแต่ก็ไม่หวานมากนะมีกินได้อยู่อืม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 
ไม่ชิมหรอ
ไม่ให้อายชิม
อ่ามาแล้วฮะ
มันหนักลิ้นไปแล้วอ่ะ
อืมอร่อยไม่มันก็นุ่มละมุนอะไรอย่างนี้แต่ว่าโอเคดีเลยไม่หวานจนเกินไป
ยังมีเวลาเหลือนะคะอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะไปกินอีกร้านหนึ่งกันต่ออายบอกว่าเราจะไปกินไอติมมะพร้าวกัน
ร้านไอติมไอติม
เย้ถึงแล้วนี่ซอยนี้ค่ะ
ร้านไหนวะ
สัมมากร จี สิบแปด
สัมมากร จี สิบแปดร้านไอติม
อ่ะ
ถึงแล้วไอติมไอติมกะทิคั้นสด homemade ที่คุณต้องรอทำเองที่นี่น้ำมะพร้าวปั่นดูดีมากไปเลยไปเลย
ก็เลย
พี่แนะนำเมนูอะไรบ้างคะ
เมนูก็จะมีตรงนั้นค่ะ
น้ำมะพร้าวปั่นนมสดไอศครีมห้าสิบบาทเอาเลยค่ะไอศครีมกะทิ homemade ไม่ใส่นมแป้งไม่แต่งสีและเคมีนมโคร้อยเปอร์เซ็นต์ดูดีมากคิดถึงไอซ์เบิร์ก
ที่นครปฐม
ที่นครปฐมเดี๋ยวจะขึ้นการ์ดด้านบนนะคะเพื่อนๆไปดูคลิปนั้นได้ที่เราไปรอไอติมกันอย่างยาวนานพวกเราก็คิดถึงเนาะระหว่างอายถ่ายรูปเดี๋ยวเรามาชิมไอติมกันอันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองใช่ไหมคะ
ใช่เราใช้ทุเรียนจริงๆทำเลยนะคะ ไม่มีผสมสีเป็นทุเรียนกะทิค่ะ
ดู จะเห็นว่าสีมันก็ไม่ได้เหลืองเข้มเนอะก็คือสีตามความจริงไม่มีการใส่สีผสมอาหารเลยอืมกินไปแล้วมันความรู้สึกเหมือนกินทุเรียนทุเรียนแบบว่าเย็นๆแช่แช่เหมือนเหมือนกินทุเรียนจริงๆอ่ะทุกคน
ใช่ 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 บางคนก็จะบอกว่าเหมือนข้าวเหนียว
ทุเรียนใช่โอ้แต่ว่าจะบอกว่าต้องคนที่ชอบทุเรียนนะอันเนี้ยเพราะว่ากลิ่นแรงเลยซึ่งเราชอบถูกใจพี่มาถ่ายคลิปได้เลยนะเนี่ยวันหลังนัดใหม่วันหลัง
ทุเรียน ใช่ จริง
อืม
นะพี่มาถ่ายคลิปใหม่ดีกว่า
ๆอ๋อได้ได้ค่ะ
กินทุกรสเลยเดี๋ยวอุดหนุนทุกรสเลย <laughs> มาชิมกันอืม
แล้วแฟนเขาทำเองทุกอย่างเลย กว่าจะแบบไอตัว
นัวมากแล้วมันก็ข้นมากอะคือหอมหวานมันหวานกำลังดีอร่อยมากคือห้าสิบบาทถูกนะแก้วแน่นมากคือเมื่อกี้พี่เขากะปริมาณคือพอดีขอบแก้วเป๊ะได้เวลากลับไปหาลุงละบ่ายครึ่งเจอกันจ้าลุง อุ้ยหอมกินกับข้าวคือเราจะยูเทิร์นรถเพื่อที่จะไปหาลุงแต่เราเห็นบ้านนี้เห็นปะเขามี
เกิดอะไรขึ้น
มีมี
โอ้โหข้าวโพดอะไรเบลอเลย
มีข้าวโพดอันเบลเลอร์ตั้งอยู่แล้วเขาก็เขียนว่านมข้าวโพดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยบอกไอายกดกิ่ง
มีมีใครอยู่ไหมครับ
ขวดเท่าไหร่อ่ะ วันนี้
ถ้าอร่อยจะกลับมาซื้อ
อ๋อแน่นอน
เพราะว่าชอบนมข้าวโพดมาก
ใช่แล้วเราเป็นคนชอบกินนมข้าวโพดกันมาก
มีน้ำอะไรบ้างครับพี่
มีตระกูลน้ำมะนาว
มะนาวน้ำผึ้งมะนาวหญ้าหวานชามะนาวชามะนาวหญ้าหวานเอ่อเก๊กฮวยกระเจี๊ยบมีชาเย็นแล้วก็มีมีซุปข้าวโพดแช่แข็งเอ่อมีไอติมข้าวโพดกับไอติมชาไทย
เดี๋ยวเอาไอติมข้าวโพดกับไอติมชาไทยมาให้ลอง
อ๋อขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวเอามาให้ลองให้ลอง
ได้ขอบคุณครับพี่สมิธบอกว่าเดี๋ยวเอาไอติมข้าวโพดไก่ติมชาไทยมาให้ลอง
คือตลกมากว่าสุดท้ายคือเป็นช่างภาพที่ไกลรู้จักอะ
เออ
อะไรมันจะโลกกลมเบอร์นี้อะทุกคนคืองงมากยังไม่ไปถึงลุงสักทีหวังว่าลุงจะไม่เอาไก่เราไปให้คนอื่นนะเนี่ย
รับรับรองว่าทุกตัวเนี่ยเข้มข้นเข้มข้นแน่ๆ <laughs> เพราะว่าคือทำแบบทำกินเองอ่ะ
ครับ
อืมแล้วก็ขาย
บ้านลุงมิตรศูนย์แปดแปดหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เบอร์สวยด้วยว่ะจำได้ละทุกคนนี่ได้ไอติมลุงมิตรมาด้วยหุ้ย
อืม
เฮ้ยในหมู่บ้านนี้คือแบบ ของดีเยอะอะไอติมจะเป็นชาไทยกับนมข้าวโพดชิมอันนี้แบบมีน้ำตาลก่อนนะ อืม
แบบมีน้ำตาลเป็นยังไงบ้าง
อร่อยแต่ว่าไม่หวานเกิน ถ้าให้พูดตามตรงก็คือแบบมีน้ำตาลมันอร่อยกว่าแต่เขาว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะจนมันหวานเลี่ยนอ่ะทุกคนแต่ส่วนอันไม่มีน้ำตาลอ่ะก็คือเรารู้สึกเลยว่าเราแบบได้ความเป็นความหวานจากข้าวโพดเต็มๆคือมันหวานแต่มันหวานเบาๆอืม
ไอเป็นยังไงชิมสิ
เขาให้มากี่แท่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้คนละแท่ง
สาม
ว้า
อืม
เฮ้ยคือมันเห็นเป็นเนื้อข้าวโพดเลยอ่ะ
ใช่
เออนั่นแหละ
เฮ้ยนี่คือเห็นเป็นเนื้อข้าวโพดทุกอนูเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะรสชาติแบบข้าวโพด
ทุกคนเดี๋ยวไปหาลุงกันเถอะกลับมาตามเวลาทุกคนแต่สิ่งที่เจอก็คือลุงขายหมดแล้วอะลุงรอพวกเรามาเอา เร็วมากเลยลุงขายมากี่โมงแล้วจ๊ะ
แปดโมงแปดโมง
แปดโมงบ่ายโมงก็หมดแล้วอะ ได้แล้วของพวกเรา
มีข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวไหม
พอ
ไปลุยต่อใช่ไหม
เท่าไหร่จ้าเท่าไหร่จ้า
ร้อยห้าสิบ
อันนี้พี่เอาลงไหน
ได้แล้วทุกคนยี่สิบไม้ คุณลุงฝากร้านหน่อยไหนๆคุณก่อนคุณลุงปิดร้าน
ฝากร้านไก่บินด้วยนะนึกถึง เด็กๆน้องมินทุกคนนะครับเชิญลุงไก่บินนะครับ
ไม่ต้องเด็กนะว่ามินก็ได้ใครก็ได้มากินมาอุดหนุนคุณลุง
เออ ได้ได้
ขอบคุณมาก
ครับ
ครับ
เลย
ผมขอบคุณมาก
ครับครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับพี่
ครับครับ
ไว้หนูมาใหม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับได้ครับ
นี่คือกลิ่นแห่งความรักหอมมากอะเรามาชิมไก่กันดีกว่า ก็วิวดีมากเลยนะ ถ้าหันไปทางข้างซ้ายเราก็จะเจอฝูงนกพิราบนอนอาบแดดอย่างสบายใจ ตอนแรกไกด์บอกว่าให้เพชรไปนั่งตรงนู้น เดี๋ยวนกพิราบก็จะหนีไปเอง แต่เท่าที่ดูแล้วไม่มีทาง <laughs> น้องน้องดูนอนอาบแดดอย่างสบายใจมาก ลองแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อน อืม นุ่ม หวาน อร่อย อืม ไก่นุ่มมาก นุ่มแล้วก็ฉ่ำ ฉ่ำแล้วก็หวาน มีกลิ่นไม่ไหม้เบาๆ ข้าวเหนียวนุ่มๆ ไก่หนาๆ อืม อืม น้ำจิ้มอร่อยมาก เผ็ดเกินเดี๋ยวกินไม่ได้ อืม ข้าวเหนียวก็นุ่มๆ อร่อยอ่ะ เฮ้ยเราจ่ายเงินแล้วใช่ป่ะ
จ่ายยังอ่ะพี่ลุงไปยังอ่ะ
เออ
ยังลุงยังไม่ไป
จ่ายแล้วจ่ายแล้วที่ได้เงินทอน
อ๋อ
ไปลุยต่อใช่ไหม
เท่าไหร่จ้าเท่าไหร่จ้า
ร้อยห้าสิบ
อันนี้พี่เอาลงไหน
อ๋อใช่ใช่แบงค์พันแบงค์พัน
ลืม เออลืม งง
<laughs>
กำลังแบบกำลังจะพูดราคา เฮ้ยนกมันมา
ปล่อยมัน
ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ว่ะ อ๋อไม้ละหกบาท นกมันมาแล้วอะไหนบอกนกจะหนีเราไง สรุปเลยทุกคน
อืม
ไม่ต้องพูดเยอะ มากิน ถ้าไม่อยากมารออ่อนแอก็แพ้ไปแบบเรา โทรมาตามเบอร์ข้างล่าง
ศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่งสามเก้าสามแปดหก
เด็ดมากทุกคน บ่ายโมงก็หมดแล้วนะคะ ขายตั้งแต่แปดโมงเช้า หมู่บ้านสัมมากร รามคำแหงร้อยสิบสอง ทั้งหมดนะคะ ลุงขายวันละประมาณหกร้อยไม้ ไม้ละหกบาท ข้าวเหนียวถุงละสิบบาท น้ำจิ้มคือเด็ด ไม่ต้องพูดเยอะให้เจ็บคอมาลองกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ไปก่อนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ไปโดนด้วยนะคะ ตอนนี้ TikTok ของเราจะสี่แสนแล้ว ขอบคุณทุกคนมากเลย ฝากกด subscribe ใน YouTube เยอะๆนะคะ วันนี้เพชรไปก่อนนะคะ ไว้ติดตามด้วยนะว่าจะพาไปไหนต่อ บ๊ายบาย กินสุดท้ายโชว์ อืม